ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ ภาษาธรรมภาษาใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ขอเจริญสุขเจริญธรรมและก็ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ให้จิตติดตามรับฟังรายการภาษาธรรมภาษาใจด้วยดีเสมอมา ทางคลื่นพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมแห่งนี้อยู่เป็นนิจเป็นประจำ หลายชั่วโมงที่ผ่านมาก็นำเส้นทางของการปฏิบัติ มานำเสนอ ในเส้นทางของการปฏิบัติในวิธีต่างๆ ตั้งแต่การอบรมภาวนา เดินจงกรมบ่มรู้ดูกายดูใจ จนพัฒนาขึ้นมาถึงการกำหนดดูกำหนดรู้ที่จุดเดียว เพื่อให้เกิดความร้อน ที่จะเป็น สื่อในการชำระจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์ จะเรียกว่าตื่น เพื่อรู้ ธรรมก็ได้การที่เราจะบรรลุธรรมไม่ได้เกิดขึ้นด้วยการ แต่งเครื่องใดๆทั้งสิ้น หรือมีทรงผมใดๆทั้งสิ้น หรือห่มผ้าสีใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้บวชหรือบวชก็ตาม แต่การที่บรรลุธรรมนั้นอยู่ที่จิตไม่ใช่ภาวะภายนอก การที่เราเป็นนักบวชก็ดีนักปฏิบัติก็ดี เป็นแต่เพียงลักษณะอาการกิริยาที่แสดงภายนอก เพื่อให้เอื้ออยู่ในวิถี แห่งธรรม ที่จะช่วยให้มีโอกาสหลุดพ้นได้ง่ายขึ้นก็เท่านั้นเอง มันจะเป็นการตัดกระแสตัดภาระทางโลก ไม่ให้จิตวิ่งวนไปกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น แต่ให้มีเวลาที่จะอบรมบ่มเพาะจิตของตนมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่หากไม่ฝืน ฝึกอบรมให้จิตอยู่ในเส้นทางแห่งการหลุดพ้น การบรรลุธรรมก็เปลี่ยนไปไม่ได้ การบรรลุธรรมนั้นเกิดขึ้นกับผู้ใดก็ตาม ที่ฝึกฝนอบรมจิตอย่างจริงจังเท่านั้น เพื่อการประหารกิเลสที่บีบคั้นจิตใจของตน บุคคลผู้นั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะเป็นพระหรือฆราวาส จะเป็นผู้ครองเรือนหรือผู้ถือสันโดษ จะเป็นนักบวชหรือสัญญาสีก็ตาม หากบุคคลนั้นได้ฝึกฝนตามแนววิธีของวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีความเพียรอันไม่ย่อหย่อน รู้จักหน้าที่รู้จักฐานะแห่งตน รู้จักปฏิบัติภาวนา นั้นคือหน้าที่ การหลุดพ้นย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้นั้นได้เช่นเดียวกัน การหลุดพ้นเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เป็นเรื่องเปลือกนอกที่ห่อหุ้ม หรือเป็นวิธีการใดๆก็ตาม โดยเฉพาะผู้ครองเรือน จะถูกหลอกมานานว่าหลุดพ้นไม่ได้ ต้องออกบวชเท่านั้นจึงจะหลุดพ้นได้ ซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่จริงเสมอไป ถ้าเราย้อนดูประวัติพุทธสาวกพุทธสาวิกาในครั้งพุทธกาล บุคคลเหล่านั้นได้ฟังธรรม แล้วก็ได้บรรลุธรรม ได้เป็นพระโสดาบัน ก็ตอนเป็นฆราวาสทั้งนั้น เช่นอนาถปิณฑิกเศรษฐี บุตรสาวของอนาถปิณฑิกเศรษฐีที่เป็นพระอนาคามีก็ยังเป็นฆราวาส ตลอดถึงท่านยสกุลบุตรที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จึงได้ขออุปสมบท ในภายหลัง บิดามารดาตลอดถึงภรรยาท่านก็ได้บรรลุโสดาบันเป็นฆราวาสเช่นกัน ตลอดถึงนางวิสาขามหาบาสิกา ก็ยังเป็นฆราวาส นี้แสดงให้เห็นว่าการบรรลุธรรมนั้น ไม่ได้อยู่ที่เครื่องหมายใดๆทั้งสิ้น ขอให้ท่านฟังให้ตรงทำให้จริง ความจริงแจ้งก็จะเกิดขึ้นภายในจิตในใจ ของท่านด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นเด็กก็บรรลุธรรมได้ เป็นชายหรือหญิงก็บรรลุธรรมได้ มหาเศรษฐีหรือยาจกก็บรรลุธรรมได้ เพราะธาตุรู้พุทธะนี้มีอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ท่านกระตุก กระตุ้นธาตุรู้นี้ให้ตื่นขึ้น กระตุ้นจิตให้มีพลังในการที่จะออกเดิน สู่การพ้นไปจากทุกข์ แต่ถ้าท่านยังไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ตื่นขึ้นมาสู่การบรรลุธรรม ท่านก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อ
อานาปานสติ
ไปสู่เป้าหมายอย่างแท้จริงได้
กายคตา จิตวิญญาณนี้อยู่ในรูปกายอาศัยรูปกายนี้เป็นที่ตั้ง จิตเกิดมาก็มีรูปกายเป็นสิ่งที่เกิด
การบรรลุธรรมไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้กับเพศฆราวาสหรือทุกๆเพศ แต่เพราะเราไม่ออกเดินทางอย่างจริงจังกันต่างหากเล่า เราจึงคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เราได้แต่มองดูคนอื่น ได้แต่ฝากความหวังไว้กับผู้อื่น โดยไม่คิดที่จะดึงพลังความเป็นพุทธะที่อยู่ในจิตเดิมแท้ออกมาใช้ เพศฆราวาสผู้ครองเรือนมีหน้าที่ต้องดูแล ทั้งตนเองและครอบครัวก็จริง แต่ก็จงดูแลไปตามหน้าที่ ขอเพียงให้ลดละวิถีชีวิตที่มันขวางนิพพาน ให้จัดสรรเวลามาฝึกปฏิบัติอยู่ในสถานที่สัปปายะฝึกบำเพ็ญภาวนาอย่างยิ่งยวด ปีละสองสามครั้งก็ยังดี และเมื่อใช้ชีวิตที่บ้านก็แบ่งเวลาภาวนาด้วยความว่ามันคือหน้าที่ เสมือนหนึ่งหากกายไม่มีอาหารหล่อเลี้ยง มันก็จะตาย จิตที่ไม่ได้รับกระแสธรรมหล่อเลี้ยงย่อมขาดกำลังกายยังต้องรับการชำระล้างให้บริสุทธิ์วันละหลายหน จิตก็เช่นเดียวกัน ยิ่งมีความสำคัญมากกว่ากาย เพราะจิตจะมีกำลังขึ้นเมื่อเราชำระให้มันใสสะอาดบริสุทธิ์ แต่ถ้าเราไม่ชำระมัน มันก็ติดอยู่ในโลกียะติดอยู่ในโลกโกรธหลง มีน้ำหนักที่จะถ่วงให้จิตเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา